บ
สวัสดีครับ ผมลีโอโตเกียวมิวสิคครับ
เออเออดีดีดีพอชอบพอชอบ
เอ้า ลีโอไปใส่
มันมาเรียนน้องเบิ่นครับ
โอ้อันอันนี้อ้ายมันบอก
แมนครับ
เออทำไมฉันชอบบุคลิกนี้จังเลย <laughs> เอาแนะนำตัวไปยังไงเรื่องเล่าเมื่อในมือนี่โอ้อันนี้คือแสดงแล้วบ่นี่
เริ่มเริ่มแล้วครับเริ่ม
โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แต่ว่าลูกฉันใส่แพมเพิร์ดอยู่บ่ อย่ามันตดแตกขี่เหี้ยไปยังฉันแม่
อัน
อ้าวแนะนำตัวครับผม
สวัสดีด้วยครับ อันลีโอครับรับบทเป็นออกัสครับ
ออก
อ๋อออกัสออกัสเป็นไงบ้างฮะในเรื่องราวแบบรับบทหนักไหมรอบเนี้ย
กะบ่นะครับ แต่ว่าเป็นเด็กนาฏศิลป์ครับกะล่ำบ่เป็นหรอกครับกะ F F F ล่ำครับ
กูรู้ตัวให้สู
ออกกัด
เออฉันชอบบทนี้
ออกกัดแต่ก่อนชื่อออะไรลูก
ออนิวครับน้องน้องแสดงแทนครับ
เออ
ว่ามัก
อะไรนะ บังคับหรือเปล่า
บ่บ่ครับผมกะเล่นลองซ้อมแล้วแล้วก็สิไปเตะบอลน้ำหมู่ครับ
เออ
บอส อันนี้คือตัวจริงเนี่ยครับสุเทียนเนี่ยคือตัวปลอม
โอ้ปกติอันเคยแต่งยิ่งแต่อย่างนั้นคือเป็นการแสดงซื่อๆ
แมนครับแมนครับ อันนี้คือ
แม่นครับ
อันนี้คือชีวิตจริงแมนวะฮะ
ตัวจริง
แม่นครับกะมื้อนั้นแต่งยิ่งกะเบิ่งเจ้าของกับเลื่อนหนี้เด้อครับบ่มักครับบ่มักบ่มักอิหยัง
ลิโอ ขี้เกียม
ว้าย นี่เห็นบอลน่ะตัวตนน่ะมันมันเมื่อกี้น่ะบอแมนดี
ใช่ตัวจริงน้องเป็นอย่างนี้เลย
อันกีอันกรีดเมื่อกี้น่ะน้องเฮ็ดให้มวนซื่อๆตัวจริงน้องเป็นแบบนี้เลยเวลาน้องเห็นกล้องน้องก็ทำไปเฉยๆยากง่ายแค่ไหนนะในการแบบรับบทจากครูอ่ะ
แมนค่ะเป็นการแสดง
กะบทกะเป็นเด็กนาฏศิลป์ครับกะลำบ่เป็นกะมีแต่เตะบอลนำหมู่นี่ล่ะครับ
บ่
กะได้
นี่ละบทยากแม่นบ่
แล้วได้แต่มีฟอนต์น้ำเพลินบ่ล่ะ
ได้ซ้อม กะต้องซ้อมหลายมื้ออยู่ครับฟ้อนก็บ่เป็นนำหมู่เขามีแต่เตะบอลใส่เขาครับ
อย่าเตะบอดหลายมีคนเขียดเด้
เออ ผู้ใดล่ะ <laughs> จะได้มกอะไรก็เตรียมน้องบ้าง น้องฟิวชัลโอเคครับผมน้องลีโอรับบทคือ
เด็กนาฏศิลป์ออกัสครับ
เด็ก โอเค
เออค่ะโอ้ยขัดตรง character เลยชอบอย่างนี้เลยแมนเลย
เออไปท่านต่อไป